ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรค่ะ ตัวนี้คือแปลงนาปังนะคะ แปลงนาปลังนะคะ อยู่พื้นที่ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะคะ เพิ่นได้เอาโสมแดง อาหารชูกำลังพืชสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาฉีด ทุกอาทิตย์นะคะต่อหนึ่งครั้งนะคะเฮ็ดให้ข้าวนาปังนี่ เขียว เขียวโดน งามโดนใบตั้งค่ะ ใบบ่อ่อนนะคะเฮ็ดให้แบบ ต้นแข็งนะคะ เขาได้ประมาณสองเดือนกว่าค่ะ สิเข้าสามเดือนแล้ว ตัวนี้ อีกประมาณ ต้นต้นเดือนหน้านะก็ตั้งท้องแล้วค่ะ ตอนนี้กำลัง สวยงดงามขนาดเลย โอ้ยวิววิวทิวทัศน์เพิ่นก็สวยสวยนะคะ ค่ะโสมแดง ใช้ดีแล้วบอกต่อ โสมแดงใช้กับพืชอะไรก็ได้ ข้าวมันสำปะหลัง ยางพารา อ้อยหรือพืชผลไม้ดอกนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดของโสมแดงนะคะ โสมแดง ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ถ้าเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจอยากได้โสมแดงไปฉีดพ่นหน้าเขานะคะ ฉีดพ่นหน้าเขาตอนตั้งท้อง จะเฮ็ดให้เม็ดนี่ตรงดีบ่มีเม็ดลีบนะคะ ออกลูกได้เต็ม จะบ่มี จะบ่มีลูกเขาเยอะนะคะ ตัวนี้จะเต็มจะแข็งแรงดี สนใจเนาะค่ะ ให้ติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสาม หกสองสี่ สามหนึ่งสองแปด โสมแดง ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีค่ะ